เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟินๆ ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติราคา สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ด้วย คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองได้ ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา แอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือว่าใช้งานกับที่อื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ครับ
สำหรับ
สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่มาเจอจากช่อง แมนยู อัปเดต ก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับ และสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รับประกันมาจากช่อง แมนยู อัปเดต ว่าได้ชัวร์ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ข่าวสารการเสริมทัพของทีมในตลาดซัมเมอร์นี้กันก่อน ไปกันที่เรื่องตำแหน่งกองหน้านะครับ หลังที่ผ่านมาหลายสื่อต่างยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มองตัวเลียมดีแลบกองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีของอิปสวิชทาวน์เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของทีมแล้ว อยู่ที่นักเตะนะครับก็จะมีค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ หากว่าทีมม้าขาวตกชั้นสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพซึ่งก็มีโอกาสสูงมากๆด้วยทั้งนี้ครับตามรายงานล่าสุดของนาธานซอลสายข่าวแมนยูไนเต็ดของ Daily Mail สื่ออังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้สำหรับการตามล่าตัวเลียมดีแลบนั้นอีกหนึ่งสโมสรอย่างเชลซีก็ได้เพิ่มความสนใจในตัวกองหน้ารายนี้มากขึ้นแล้วครับ และพวกเขานะกำลังเร่งวิเคราะห์กองหน้ารายนี้ด้วย เพื่อที่จะดึงตัวเข้ามาเสริมทีมในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงส่วนในฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราครับถึงแม้ว่าตามข่าวลือแล้ว รวมถึงนักข่าวระดับ tier หนึ่งอย่างลอรี่วิทเวลจะเคยออกมาบอกว่าแมนยูไนเต็ดสนใจกองหน้ารายนี้เช่นกัน แต่ว่าจนถึงตอนนี้ครับก็ยังไม่มีความชัดเจนมากนักว่าสโมสรต้องการเลียมดีแลบมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าในลิสต์การเสริมตำแหน่งกองหน้านั้นก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆอยู่ด้วยที่ไม่สามารถตัดออกไปได้ครับโดยเฉพาะวิกตอร์ซิมเฮนที่ยังมีโอกาสสูงที่จะย้ายมาร่วมทัพผีแดงของเรานั่นเองครับ ไปต่อกันที่เรื่องตำแหน่งผู้รักษาประตูกันบ้างนะครับ หลังจากเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากับนิวคาสเซิลประตูมือสองอย่างอันไตบายินเดียที่ได้ลงเฝ้าเสาแทนอังเดรโอนาน่าประตูมือหนึ่งก็ดันก่อความผิดพลาดจนทีมเสียประตูที่สี่ทำให้หลายฝ่ายครับจึงมองว่าแมนยูไนเต็ดนะควรจะดึงประตูคนใหม่เข้ามาเลยจะดีกว่า เพราะว่าในตอนนี้ไม่มีใครที่สามารถไว้วางใจได้เลย ถึงแม้ช่วงเวลาที่เหลือโอกาสของอันไตบายินเดียน่าจะมีเพิ่มมากขึ้น เพื่อได้พิสูจน์ฝีมือก่อนจะถูกพิจารณาในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งนี้ครับถึงแม้ที่ผ่านมาสโมสรจะมีข่าวลือโยงกับประตูฝีมือดีหลายคน อาทิเจมส์ทราฟฟอร์ดจอมหนึบของเบิร์นลีย์ที่เสียเพียง สิบสอง ประตูตลอดซีซั่นนี้ หรือว่าจะเป็นโจนกาเซียจอมหนึบของเอสปันยอนทีมในลาลิกาสเปน แต่ล่าสุดนะครับทาง Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังสามารถจะซื้อคืนมาเตโควาประตูวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่สโมสรปล่อยออกไปเมื่อ สอง ปีก่อนให้กับเลเวอร์คูเซนในราคา เก้า ล้านยูโร กลับคืนสู่ทีมได้ทันทีด้วยครับ และจะอยู่ในราคาที่ไม่แพงมากนักด้วย ซึ่งในส่วนนี้ครับก็จะขึ้นอยู่กับความพอใจของสโมสรว่าจะซื้อกลับมาหรือไม่ และก็รวมไปถึงตัวมาเตโควาเช่นกันนะครับว่าต้องการจะกลับมายังสโมสรอีกครั้งหรือไม่ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้สำหรับมาเตโควาครับปัจจุบันเป็นมือสองในทีมห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนแต่ทว่าเจ้าตัวนั้นก็ถือว่าเป็นตัวหลักในเกมบอลถ้วยทั้งในและก็เกมยุโรปที่ชาบีอลองโซเปิดโอกาสให้เขาลงเฝ้าเสาแทบจะทุกเกมเลยครับส่วนในลีกส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าที่ของทางลูคัสฮาเดกี้ประตูตัวเก๋าของทีมนั่นเอง เรามาต่อกันที่ความเห็นของรอยคีนนะครับที่ได้ออกมาสับเละกับฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากเกมลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับหลังโดนนิวคาสเซิลเปิดบ้านยำใหญ่ถึง สี่ต่อหนึ่งโดยทางคีนครับก็ได้ซัดหนักเลยว่าบรรดาแข้งผีหลายคนนะไม่คู่ควรจะสวมเสื้อแข่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถมหลายคนก็ยังใจฝ่อไม่มีความเป็นนักสู้วิ่งก็ไม่วิ่งซึ่งต่างจากนักเตะของนิวคาสเซิลแบบคนละเรื่องเลยครับก่อนปิดท้ายด้วยการพูดถึงแท็กติกการเล่นของรูเบนอาโมริมที่ควรจะมีความยืดหยุ่นมากกว่านี้ควรปรับแต่งไปตามสถานการณ์ของเกมได้ซึ่งกับเรื่องนี้ครับรอยคีนก็ได้แสดงความเห็นว่า ในช่วงครึ่งหลังของเกมนี้มันไม่ดีจริงๆและก็อย่าลืมว่าพวกเขาเนี่ยแพ้ไปถึง สิบสี่ เกมในลีกแล้วพวกเขาไม่มีนักเตะที่พร้อมจะวิ่งสู้ฟัดกัดฟันสู้เวลาสถานการณ์มันแย่มันน่าเหลือเชื่อมากที่สโมสรย่ำแย่ถึงจุดนี้แล้วจริงๆแมนยูไนเต็ดสำหรับผมตอนนี้ทั้งร่างกายและก็จิตใจอ่อนแอเกินไปนิวคาสเซิลก็เร็วกว่าแกร่งกว่าและก็มีความมุ่งมั่นมากกว่าเห็นเห็นผมมองไม่เห็นเลยว่าแมนยูไนเต็ดกำลังพัฒนาไปทางไหนผมห่วงทีมชุดนี้มากๆดูแล้วไม่มีความแข็งแกร่งทางจิตใจเลยจริงอยู่ที่ทุกทีมก็แพ้ได้แหละแต่ถ้าว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้แบบน่าอายมากและก็แพ้ไปแล้วถึง สิบสี่ เกมต่อเนื่องเป็นซีซั่นที่สองแบบนี้นักเตะต้องรับผิดชอบไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีม ผมว่าสำหรับรูเบนอาโมริมแล้วเขาก็น่าจะช็อกเลยด้วยซ้ำนะที่ได้เจอทีมแบบนี้นักเตะเล่นผิดพลาดง่ายๆวิ่งก็ไม่ทันมีแบ็คขวาที่ปล่อยให้คู่แข่งวิ่งผ่านแบบไม่มีการต้านทานอะไรเลยทั้งสิ้นมันน่าหดหู่มากๆในตอนแรกเขาคงไม่รู้เลยว่าเมื่อเขาเข้ามายังทีมที่ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วจะต้องเจอกลุ่มนักเตะแบบไหนจนได้ลงมือคุมจริงก็ถึงได้เห็นความจริงและสำหรับสโมสรการที่พวกเขาซื้อนักเตะบางคนที่ไม่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาก่อนหลายๆคนก็ส่งผลเหมือนกันแมนยูไนเต็ดนะตอนนี้ขาดทั้งคุณภาพความเร็วพละกำลังและก็ใจไม่สู้ด้วยส่วนเรื่องแท็กติกของรูเบนอาโมริมนั้นไม่ผิดที่ผู้จัดการทีมจะมีแนวทางของตัวเองแต่ถ้าคุณแพ้ติดติดกันคุณก็ควรจะต้องมานั่งคิดกับทีมงานแล้วว่าจะปรับตรงไหนบ้างได้หรือเปล่านักเตะเนี่ยรับไม่ไหวกันแล้วนะหรืออย่างคริสเตียนเอริกเซนในแดนกลางสิเขาไม่สามารถวิ่งไล่บอลได้เหมือนเดิมอีกแล้วนักเตะในทีมบางคนตอนนี้ก็ไม่คู่ควรอยู่ในระดับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยซ้ำ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมบ้างครับหลังเกมกับนิวคาสเซิลโดยบรูโน่นายยอมรับตรงๆเลยว่าแอบหงุดหงิดกับฟอร์มการเล่นของเพื่อนร่วมทีมเพราะแต่ละคนน่ะผิดฟอร์มมากๆครับและทุกคนก็มีดีกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ว่าสุดท้ายก็เล่นอย่างสเปะสปะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังที่ความผิดพลาดของเพื่อนร่วมทีมบางคนก็มอบประตูให้กับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลแบบง่ายๆเลยด้วยซึ่งกับเรื่องนี้ครับบรูโน่ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมทีมก็เพราะว่าผมรู้ว่าพวกเขาน่ะเก่งกว่านี้ รู้ว่ามีดีกว่านี้อีกมาก พวกเขาอยากทุ่มเทให้กับสโมสร อยากจะพาทีมคว้าชัยชนะ เพราะรู้ดีว่าถ้าได้แชมป์กับสโมสรแห่งนี้ พวกเขาก็จะถูกจดจำไปตลอด สำหรับในวันพฤหัสบดีนี้เราจะต้องกลับมาให้ได้ ต้องสร้างบรรยากาศในบ้านให้ลุกเป็นไฟ และก็ลงไปใส่เต็มที่ เพราะเราต้องการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้ ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เราเคยเล่นดีมาแล้วในเกมใหญ่ๆ เกมที่คนจับตามองทั้งโลก เราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเราต้องลุกขึ้นสู้ ทำทุกอย่างเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้ หลังจากนั้นครับบรูโน่ก็ได้กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมทุกคนว่าต้องเร่งสร้างผลงานตอบแทนแฟนบอลโดยด่วน ซึ่งกับเรื่องนี้ครับบรูโน่ได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า เรารู้ว่ามันเป็นซีซั่นที่ยากลำบากมากๆ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมอีกแล้ว อันดับของเราในตารางคะแนนไม่ใช่ตำแหน่งที่สโมสรแห่งนี้ควรจะอยู่ แต่โชคไม่ดีที่เราไม่ได้ผลงานตามที่เราต้องการ เราต้องมองไปข้างหน้า เพราะเรามีเกมใหญ่ๆรออยู่ เราต้องตั้งสติและก็ลุยอย่างเต็มที่ เราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เพราะเราขาดความสม่ำเสมอในผลงานที่เราทำ เราขาดความใจถึงและก็ความกล้าหาญอย่างมาก วันนี้ไม่ใช่แบบนั้น เพราะเราเสียประตูจากความพยายามอย่างกล้าหาญแล้ว มันเป็นเรื่องง่ายที่จะวิจารณ์แหละ เพราะสโมสรแห่งนี้ไม่เคยประสบปัญหาเช่นนี้มาก่อน ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติ คุณต้องตระหนักว่าหากคุณเล่นให้กับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็จะต้องมีคำวิจารณ์แบบนี้ตามมาอยู่แล้ว แฟนๆของเราอยู่เคียงข้างเราตลอดทั้งซีซั่น ทั้งในช่วงเวลาที่ดีและก็ช่วงที่ยากลำบาก โดยเฉพาะกับช่วงเวลานี้ซึ่งผมต้องขอบคุณมากๆ วันนี้พวกเขาอยู่เคียงข้างเราในช่วงท้ายเกม และก็พยายามให้กำลังใจเรา ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตอบแทนพวกเขาบ้างด้วยผลงานที่ดีในเกมยุโรปกลางสัปดาห์นี้ มาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมกุนซือของทีมบ้างครับ ที่เจ้าตัวยอมรับว่าลูกทีมผีแดงนะขาดสมาธิ และก็เสีย สอง ประตูเร็วในช่วงเริ่มต้นครึ่งหลังด้วยจะทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้น และสถานการณ์ของทีมก็แย่ลง ก่อนจะยอมรับครับว่าทีมชุดนี้ยังต้องพัฒนากันหลายจุดเลยล่ะ โดยกับเรื่องนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่ามันเกิดจากหลายๆอย่าง มันยากที่จะชี้ไปถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตอนที่เราเสียประตูที่สองในช่วงเริ่มต้นครึ่งหลัง เราก็ดาวลงมาทันที เราต้องรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ให้ดีกว่าเดิม นิวคาสเซิลนั้นเป็นทีมที่ดีอยู่แล้ว แต่ความผิดพลาดของเราระหว่างเกมก็ช่วยให้พวกเขามีความมั่นใจและก็คว้าชัยชนะไป เราต้องยอมรับกับเรื่องคะแนนต่ำที่สุดด้วย และก็ก้าวต่อไป พยายามทำให้ดีกว่านี้ในอนาคต เพื่อจะได้ไม่ต้องมีซีซั่นที่แย่แบบนี้อีกและถ้าคุณเห็นบางประตูในเกมนี้ พวกเขาบีบสูงและเราเสียบอลในบางจังหวะ และพื้นที่ที่ไม่ควรจะเสีย เราต้องปรับปรุงอีกหลายด้าน และอันดับของเราก็สะท้อนถึงผลงานในซีซั่นนี้อย่างชัดเจน ส่วนเรื่องความผิดพลาดในเกมรับของเรานั้น ผมคิดว่าคุณคงจะเห็นแล้วว่าเราสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกมาก แต่ก็นั่นแหละ เรามาโฟกัสที่วันพฤหัสบดีนี้กันดีกว่า และความผิดพลาดทั้งหมดที่เราทำในเกมวันนี้ นักเตะทุกคนต้องทราบดีว่าเราไม่สามารถทำได้ในเกมพฤหัสบดีนี้โดยเด็ดขาด หลังจากนั้นครับรูเบนอาโมริมก็ได้เผยข่าวร้ายก่อนเกมกับลียง เมื่อกองหน้าที่น่าจะเป็นตัวความหวังที่สุดของทีมในตอนนี้อย่างโจชัวเซิร์กซี่ที่มีอาการบาดเจ็บในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับจะพลาดลงเล่นเกมกลางสัปดาห์นี้แน่นอนแล้ว และตามข่าวเซิร์กซี่อาจจะต้องพักประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ด้วยกันครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ